เป็นจั่งใดน้อจันเจ้าคือนานมาแท้น้อ
นั่นเด้มาแล้วองครักษ์จัน
อ้อจันเจ้ามาแล้วครับท่านเปา
ได้หลายปานใดละจันเจ้าเอาเมียท่านเป่าไปจำนั่นน่ะ ท่านเป่าท่านก็รอฟังอยู่เด้ เชื่อได้หลายบ่ละเลขนะ
เมียข้อยมันก็ว่าอยู่ เจ้าสิเลือกหวยคือสิเลือกหวย ข้อยก็บอกไปตามตรงละว่างวดนี้ จันเจ้ามันมั่นใจหลาย ข้อยขอเอาเจ้าไปจำแทงหวยรอบนี้ก่อนเด้
อ้อจันเจ้ามั่นใจครับท่าน
ก็ตามที่เจ้าว่าล่ะองครักษ์จัน เจ้าว่ามั่นใจ ข้อยก็มั่นใจ จนจำบ้านจำเมียไปแทงหั้นล่ะองครักษ์จัน
บ่ต้องตกใจไปท่านเปา จันเจ้ามั่นใจ จังใดมื้อนี้ท่านเปาก็ได้ไถ่บ้านไถ่เมียคืนแน่นอน เชื่อจันเจ้า
บ่ต้องตกใจดอกท่านเปา เมียท่านเป่าเฒ่าสิตายแล้ว ถึงบ่ถูกก็ปล่อยมันตายไว้หั่นล่ะ หาเมียใหม่ท่านเปา เฒ่าปานนั้นแล้วท่านเปาสิเอามาเฮ็ดหยัง
โอ้ แม่นเดะเนาะ บ่ถูกข้อยก็เอาเมียใหม่ตั่ว สิไปยากอิหยัง
แม่นแล้วท่านเปา